สวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆ กับลุงติ๋งมาตกปลาครับ EP 1 ครับ EP 1 ตอนนี้ลูกชายผมครับ หัดตกปลาครับ โอ้ คนจะตกน้ำครับ
บอกแล้ว เดี๋ยวก็ตก
ไหนครับ พ่อดูหนูเสียบเหยื่อยังไงลูก
เสียบ
ครับ ได้ปลามาแล้วครับ จะเต็มคุแล้วครับวันนี้ เยอะแยะเลยครับวันนี้ ปลาวันนี้ ปลานิลน้อยครับ ทำมาหากินครับวันนี้ ฝึกวิชาให้ลูกๆ โตขึ้นจะได้หากินเป็น ครับ นี่ครับ ครับ ปลาโดดแล้วครับ เอาละครับ ดึงแล้ว โอ้ย ปลาหลุดลูกนี่ <laughs> เสียบเหยื่อไหมลูก เหยื่อหมด ไหนดูหน้าคนตกปลาหน่อยเร็ว สู้ๆ ไหม หยองเอ้ย นี่ครับ ลูกน้ำมูลครับ ลุงติ๋งครับ สมัยแต่ก่อนครับนี่ รุ่นลายครามครับ โอ้ย เซียนตกปลาครับ นี่ครับ ตอนนี้ลุงติ๋งอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
68 ปี
68 ครับ ยังแข็งแรงอยู่เลย ตกปลาเป็นเพื่อนลูกๆ หลานๆ ครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ หากับข้าวครับวันนี้ เอาลูกสาวผมได้อีกแล้ว โอ้ ได้อีกหนึ่งตัว
ได้หลายตัว
ดีกว่าให้เด็กน้อยไปเล่นเกมนะครับ ให้เด็กน้อยมาหัดทำมาหากินนะครับ ตกปลาเป็นกับข้าว
เราต้องหากิน
ครับผม ลูกชายผมไม่เงียบจังครับ <laughs> ได้ไหมลูก นายมาตกนี่นะลูกเอ้ย มาตกไกลๆ นี่ นี่ บ่อนปู่ติ๋งนี่ ปู่ติ๋ง ปู่ติ๋งตกใหญ่เลย นี่นี่ นายหย่อนนาพ่อนี่กันลูกนี่ ระวังหมดน้ำไม่หย่อนนี่ก็ได้ เดินนี่ เหยียบนี่ก็ได้ลูก เออ เอา นี่มันนายมานี่เลย ฝั่งน้องนี่นะลูกนี่ ยืนฝั่งน้องนี่ เออ ครับ ลูกชายผมครับ ไหนไหนโชว์สองนิ้วหน่อยสิ <laughs> นี่ครับ พาเด็กน้อยมาตกปลา ฝึกวิชาไว้ตั้งแต่เล็กครับ ปลาโดดแล้ว ปลาโดดไหม โอ้ เจอปู่ติ๋งอ่ะ ปู่ติ๋งเอาอีกแล้วครับ ปู่ติ๋งจัดอีกแล้ว แต่ตัวเล็กไปหน่อย โอ้ย ไม่ติด
กูขอตัวหนึ่ง มีแต่ไส้เดือนขุดเลย ไม่นะ ไม่รู้นะ
มาแล้วครับ
เฮ้ย กูขอตัวหนึ่ง
มาครับ เต็มเลยครับวันนี้ครับ มาแล้วครับ เด็กน้อยครับวันนี้
ลองสองนิ้วหน่อย
เด็กน้อยครับ เด็กน้อย